ชื่อนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ ชัดแจ๋วครับปีที่แล้ว รุ่นสามสิบฝีพายออก
มา
นั่นก็คือสไตล์การพายของสิงห์ลำนางแพ้ไม่ว่าชนะก็ว่ากันต่อไปในเมื่อตอนนี้ฟันไม่เลี้ยงแล้วล่องน้ำแดงฟันไม่เลี้ยงแล้วนครริงนครริงบอกว่าไม่ไว้นายหมาบ้าแห่งลุ่มน้ำยมแล้วเว้ยในเมื่อร่องน้ำน้ำเงินในน้ำสิงห์ลำนางไอหมาบ้าแห่งลุ่มน้ำยมผายบทผายเบียดเจอกับร่องน้ำแดงนครริงเจี๊ยกเจี๊ยกจากนนท์กับวัดดานวัดดานวัดดานพายหนีแล้วกับตันเอ็มหนีพ้นหรือไม่พ้
พ้นไม่พ้นพ้นไม่พ้นเออธนากรฟังไม่ใช่ขอโทษทีดูสิว่านครลิงเจ๊กเจ๊กเอาเลยครับพอก่อนเปิดก่อนตัวเรือพอหลวงพ่อแววผู้ใหญ่สถาพรแก้วกระพลสิงห์ลำนังจากบ้านหมดไม่หมดสิงห์ลำนังเริ่มจะทื่อเริ่มจะทื่อดูสิว่านครลิงหนีแล้วแซงได้หรือไม่ได้
น
ระยะสุดท้ายสูสีไล่บี้กันมานครลิงหนีนครลิงหนีสิงห์ลำนังไล่บี้จี้เข้าเส้นชัย
โอ้โห เรือประธานเดชา มันไม่น่าไปทื่อๆนะ สงสัยแรงไม่หมด
ครับผลการตัดสินครับคณะกรรมการยกธงแดง นครลิงเพชรเก้าล้านนครลิงเพชรเก้าล้านล่องน้ำแดงไปเลยนะครับ
ลอง